สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะ เอาเมนูปลาย่าง จิ้มแจ่วผักนึ่ง แล้วก็ผักสดด้วยนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลา salmon นะคะนี่ อยู่เยอรมันเรียกว่าปลาลักซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการย่างกันนะคะ นี่ปุยก็หมักน้ำปลาแล้วเรียบร้อยนะคะ รอแต่ย่างนะคะ วันนี้จะทำเมนูปลาย่างผักนึ่งนะคะ แล้วก็แจ่วแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่หม้อย่างเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนปลาย่างเสร็จแล้วนะคะนี่ เหลืองน่ากินไหมคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ก็เป็นผักที่จะนึ่งนะคะ เป็นกระหล่ำพวงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นถั่วฝักยาวของที่นี่นะคะ ก็ฝักแค่นี้แหละค่ะ ยาวแค่นี้นะคะ ทุกคนวันนี้เรามีสองชนิดนะคะที่เรานึ่งวันนี้ค่ะ ผัก นี่ค่ะ ผักนึ่งสุกแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนต่อไปก็เป็นแจ่วนะคะ ที่เราจะกินกับปลาย่างผักนึ่งของเรานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นแจ่วนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนจัดใส่จานแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ ใครจะกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ กับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นปลา salmon ที่เราย่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นแจ่วที่เราตำแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ แจ่วนี่ก็มีพริกสดกระเทียม หอมแดง มะเขือเทศ ผักชี ต้นหอมน้ำมะขาม แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ ทุกคนนี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นผักค่ะเพื่อนๆ ปุยก็จะมีผักสลัด ผักสด แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นกะหล่ำพวงนะคะ นึ่งแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูปลาย่าง จิ้มแจ่วผักนึ่งนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินข้าวกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันกันนะคะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมนะคะ ผิดพลาดประการใดปุยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน